สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นดาวใหญ่ ถือว่าเป็นเทพใหญ่เลยนะคะ นั่นก็คือดาวพระราหูนั่นเองค่ะ ดาวพระราหูนะคะจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 ซึ่งการยกย้ายของดาวพระราหูในครั้งนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในระบบโหราศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะดาวพระราหูถือว่าเป็นเทพใหญ่นั่นเองค่ะ การโคจรยกย้ายในแต่ละครั้งของดาวพระราหูย่อมส่งผลต่อเหตุการณ์ ย่อมส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในแต่ละลัคนาราศีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ดาวพระราหูนะคะถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายเพียงอย่างเดียวค่ะ ถ้าเรารู้จักปรับใช้ก็จะก่อเกิดลาภผลที่ดีจากดาวพระราหูได้เช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระราหูมีรอบวงโคจรประมาณ 18 เดือน คือ 1 ปีครึ่งนั่นเองนะคะ จะต้องรออีก 18 ปีนะคะ ถึงจะโคจรเข้ามาสู่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะคะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีก็จะทำการโคจรยกย้ายราศีเช่นเดียวกัน ในวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 ค่ะ เรามาเช็คกันไปทีละดวงดาวเลยนะ ในคลิปนี้ขอพูดถึงดาวพระราหูก่อนนะคะ ว่าจะส่งผลอย่างไรต่อทั้ง 12 ลัคนาราศี เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าในช่วงที่ดาวพระราหูทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ดาวพระราหูนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ 30 มีนาคมปี 65 นี้ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคมปี 2566 นะคะ ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนอริดวงนี้จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะนั่นเองค่ะการมาของดาวพระราหูนะคะได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคซึ่งส่งผลดีมากๆต่อชาวลัคนาราศีกันนะต้องบอกแบบนี้เลยข้อที่1เลยนะคะดาวเจ้าเรือนอริโคจรเข้าเรือนมรณะศัตรูคู่แข่งอุปสรรคปัญหาต่างๆทั้งหลายจะสูญมาลายหายสิ้นไปค่ะข้อดีข้อที่2นะคะดาวเจ้าเรือนอริได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเทวีโชคหมายถึงโชคแห่งเทวีโชคแห่งเทพโชคแห่งเทวดานั่นเองค่ะและข้อที่3นะคะดาวพระราหูที่โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระเกตซึ่งดาวพระเกตนั้นก็ถือว่าเป็นหางของดาวพระราหูเมื่อพระเกตและพระราหูมาเจอกันรวมกันนะคะก็จะกลายเป็นพระราหูที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นทรงกำลังมีพลังมากขึ้นแบบทวีคูณเขาเรียกว่าเป็นพระราหูยงยศนั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันอย่างที่สมัยบอกไปนะคะอริหมายถึงอุปสรรคหมายถึงศัตรูหมายถึงข้อพิพาทปัญหาเมื่อได้โคจรเข้าเรือนมรณะนะคะอย่างที่สมัยบอกไปศัตรูจะห่างไกลจากตัวคุณอุปสรรคปัญหานะคะก็จะสูญสิ้นไปจะหมดกำลังค่ะใครที่มีคู่แข่งใครที่มีคนที่ไม่หวังดีใครที่มีปัญหาเรื่องงานก่อนหน้านี้อย่างมากมายหลายสิ่งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆแก้ไขได้จะค่อยๆมลายหายไปนั่นเองค่ะเรียกได้ว่า1ปีกว่านับจากวันที่30มีนาคมปี 2565 นี้เป็นต้นไปนะคะจะมีผลดีต่อชาวลัคนาราศีกันในด้านของชื่อเสียงนะ มีความโล่งอกโล่งใจมากยิ่งขึ้นนะคะงานใดที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศต่างภาษางานใดที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลงานใดที่ต้องออกหน้าสื่อออกหน้ากล้องงานที่เกี่ยวข้องกับการจับไมค์งานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกันทำงานใหญ่ได้มีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ได้หยิบจับสิ่งที่คุณไม่เคยทำค่ะในเมื่ออริในเมื่อปัญหาอุปสรรคมันมาลายหายสิ้นไปคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่คุณจะได้ต่อยอดพัฒนางานของตัวเองคุณจะได้ยกระดับชีวิตของตัวเองค่ะงานใดที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันงานใดที่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะเอาชนะหรือว่าเป็นที่โดดเด่นในสายงานนั้นๆได้สำหรับใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในช่วงของการสอบเข้ามหาลัยสอบเข้าคณะต่างๆตามที่ตัวเองอยากเรียนนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสอบได้สอบผ่านเช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีกันคะคุณจะต้องทราบอีกประการหนึ่งว่าดาวพระราหู ที่โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้อาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะเพราะมรณะหมายถึงการเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่สถานที่หนึ่งมรณะหมายถึงมรดกมรณะหมายถึงช้ามรณะหมายถึงเสื่อมมรณะหมายถึงของเก่าของโบราณนะคะชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือมีเกณฑ์เปลี่ยนระบบการทำงานจากเดิมเคยทำงานระบบเก่าเปลี่ยนไปสู่ระบบใหม่นะคะล้างระบบในองค์กรมีการเปลี่ยนแปลงพนักงานเก่าออกไปพนักงานใหม่เข้ามาหรือวิธีการทำงานที่มันเป็นวิธีการที่ล้าสมัยคุณจะจบสิ้นจากวิธีการนั้นคุณจะได้ข้องเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีข้องเกี่ยวกับวิธีการที่มันล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะไม่พอเท่านั้นดาวพระราหูยังมาเจอกันกับดาวมฤตยูที่เรือนมรณะซึ่งมฤตยูอาจจะกัดกินพระราหูอาจจะมา เขาเรียกว่ามาขัดขวางการทำงานของดาวพระราหูตรงนี้ย่อมส่งปัญหาต่อชาวลัคนาราศีกันชาวกันต้องทราบประการนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับมือกับดาวมฤตยูค่ะดาวมฤตยูนะคะอยู่ที่เรือนมรณะร่วมกันกับดาวพระราหูในครั้งนี้ส่งผลในเรื่องของกิจการงานใดที่คุณอยากจะให้เร็วมันกลับกลายเป็นช้าลงกิจการงานใดที่คุณอยากจะจัดการอยากจะเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีอุปสรรคมันอาจจะมีเรื่องติดขัดกิจการงานใดที่คุณกำลังยื่นคำขอในเรื่องของการโยกย้ายในเรื่องของการย้ายสาขาเปลี่ยนตำแหน่งขอปรับขั้นปรับเงินเดือนต่างๆนานาอาจจะมีคนอื่นมาเสียบแทนอาจจะมีคนที่ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างมาขัดขวางอันนี้ก็ต้องทำใจเย็นๆไว้แล้วก็ค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์ไปทีละจุดนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้มานะอย่างไรก็ตามดาวพระพฤหัสนะคะก็จะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมีนในช่วงวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 นี้ด้วยดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลดีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนส่งผลดีในเรื่องของงานวิชาการงานแพทย์งานพยาบาลครูอาจารย์ต่างๆนานาจะมีมุมที่ดีและราบรื่นมากยิ่งขึ้นการค้าการขายมีช่องทางต่อยอดดีมากขึ้นแม้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแม้จะต้องหมุนเงินเยอะหน่อยแม้จะมีเกณฑ์โยกย้ายเงินหมุนเงินโยกกระเป๋าโยกบัญชีนะคะแต่ถ้าชาวลัคนาราศีกันวางแผนการเงินให้ดีมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ดาวพระราหูนะคะเป็นดาวตัวแทนของความคิดดาวพระราหูเป็นดาวตัวแทนของความเฉลียวฉลาดและเป็นดาวตัวแทนของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นคุณต้องเอากำลังผลบวกของดาวพระราหู ไปปรับใช้ในงานของคุณ ถ้างานของคุณเป็นลักษณะของการประมูล การแข่งขันต่างๆนานาต้องรู้จักพลิกแพลงในงานนั้นให้ดีนะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ และถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีกันท่านใดนะคะ ที่ชอบในเรื่องการเทรดหุ้น เทรดกองทุน ทองคำน้ำมันต่างๆนานา เอาผลบวกของดาวพระราหูมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ซึ่งเหมาะในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เหมาะในเรื่องของค่าเงิน การแลกเปลี่ยน เหมาะในเรื่องของการเก็งกำไรต่างๆนานาด้วย จะมีมุมที่ดีเข้ามานั่นเองค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นของตัวคุณหรือคนในครอบครัวนะ ดาวพระราหูหมายถึงระบบเลือด ระบบลมและตับค่ะ ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเอง ทานอาหารที่มีประโยชน์ เสริมธาตุเหล็กเข้าไปในระบบเลือด ดูแลระบบลม ช่องลม ระบบทางเดินหายใจ ความดัน แล้วก็ตับเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณไม่สบายก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดคุณเจ็บไข้ไม่สบายได้ ต้องพยายามดูแลกันให้ดีๆนะคะ ในด้านการเงินค่ะ ดาวพระราหูที่โคจรอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้ ได้เล็งไปยังเรือนกดุมภะคือเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันด้วย ก็มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากความเป็นความตาย ได้โชคจากการสูญเสีย ได้โชคจากของพังของเสียค่ะ ดาวพระราหูเล็งไปยังเรือนการเงินก่อให้เกิดรายจ่ายที่มากขึ้น ต้องรู้จักวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดี ชาวกันบางคนหาเงินมาได้แต่มีเกณฑ์ที่ต้องจับจ่ายออกไปค่ะ ในรอบที่ดาวพระราหูโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคุณต้องรอถึง 18 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นการมาของดาวพระราหูในครั้งนี้เนี่ยส่งผลดีมากกว่าส่งผลแย่ต่อคุณอย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีกันไม่ต้องกังวลไปเราพิจารณาจากตำแหน่งค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค คุณจะได้โชคจากบุคคลเพศหญิง คุณจะได้โชคจากการติดต่อสื่อสาร คุณจะได้โชคจากคนที่เป็นเพศแม่ บุคคลที่เป็นเพศแม่ อย่างเช่นคุณแม่ คุณน้า พี่สาว น้องสาว หรือหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิง เขาจะให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเป็นอย่างดี เมื่อสักครู่สมัยพูดถึงเรื่องการเงินการทองไปนะคะ ว่าอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายเข้ามา แต่อะไรรู้ไหมคะ ชาวลัคนาราศีกันจะหาเงินหาทองได้มากกว่ารายจ่ายที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ ถ้าคุณรู้จักแก้ไข รู้จักพลิกแพลง หาเงินมาได้อย่าเก็บเงินไว้กับตัว หาเงินมาได้ให้คนที่คุณไว้ใจ อย่างเช่นคุณพ่อ อย่างเช่นคุณแม่ หรือคนรักคู่รักเก็บไว้แบบนี้ค่ะ หรือเป็นการเปิดบัญชีร่วมกัน ที่มันไม่ใช่บัญชีของคุณคนเดียว ก็มีเกณฑ์ที่จะเก็บเงินได้ เก็บเงินอยู่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ คนรักคู่รักให้โชคให้ลาภต่อตัวคุณ มีเกณฑ์ที่คู่จะนำโชคลาภจะนำข่าวดีเรื่องการงานมาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ